ลำดับที่ 7 เด็กหญิงจิรวรรณ นวมกระจ่าง พระครูโสภณจิตตาภิรมย์
ก็ ยินดีนะคะ แล้วก็สำคัญวันนี้ก็ได้ มีความรู้สึกว่า ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง กับการสนับสนุน ให้คนดีมีกำลังใจ ก็ไม่มีอะไรมากมาย เหมือน เติมกำลังใจให้คนดี ได้มีกำลังใจที่จะทำดีต่อไปค่ะ
สำหรับเกณฑ์การคัดเลือกผู้เข้ารับรางวัลเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผอ.ได้คุยกับ ทีมคณะกรรมการ นโยบายของผอ.ว่า ในสิ่งที่เราจะต้องคัด เลือกเนี่ยก็คือผู้ที่ทำคุณประโยชน์ จริงๆนะไม่ใช่ว่า เลือกคนเพราะว่า มีเส้นมีสาย แต่ต้องคัดคนที่ ลักษณะของการที่เขาทำดีแล้วก็ เหมือนกับการที่คนทำดีนะส่วนมากจะไม่ค่อยจะมีคนสนับสนุน ก็ จะเป็นข่าวดังเฉพาะคนที่กระทำผิดหรือกระทำสิ่งที่รุนแรง แต่ความดีหรือว่าคนที่ทำดี มักจะไม่ค่อยมี ออกสื่อ หรือได้ รับการชื่นชมซึ่งมีแต่ก็น้อย ก็เลยพอดีว่าทาง คณะการจัดงานได้ไปปรึกษาผอ.นะ ก็เลยบอกว่างั้น สิ่งที่ผอ.ฟ้าต้องการก็คืออยากให้คัดคนที่ มีคุณภาพแล้วก็ ผู้ที่ ไม่ใช่แค่ว่าที่เราเห็นแค่นี้นะ อย่างทางใต้อะค่ะอย่างคุณครูหรือว่าทางตำรวจชายแดนใต้ และแม้กระทั่งทหาร ถึงแม้ว่าเขาจะ หมดวาระไปแล้วหรือบางคนก็อาจจะพิการ ก็อยากจะให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในการที่ได้ ทำดีแล้วก็ อย่างน้อยๆเนี่ยผอ.ยังเสนอทางกรรมการว่าถ้าเกิดว่าไปหาคนเหล่านี้ได้ในการเดินทางสนับสนุนก็ยินดีนะเพราะว่าอยากให้ คัดสรรคนที่ดีมีคุณภาพจริงๆส่วนมากเนี่ยคนคัดคนเพราะว่า หน้าตาทางด้านสังคม แต่สำหรับผอ.ฟ้าอยากให้ คนดีที่สังคมลืมหรืออาจจะไม่รู้จัก ได้รู้จักกันก็อย่างนี้ค่ะประมาณนี้ที่ต้องการ
อยากให้ผอ.ช่วยแสดงความยินดี แขกที่ได้รับรางวัล
ก็ถือว่า ทราบว่าคณะกรรมการได้คัดสรรอย่างเข้มข้นนะคะตามที่ผอ.ฟ้าได้ให้แนวคิดไปว่า ในการที่ผอ.ฟ้าเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกเรื่องทุกราวในการที่เรา อยากจะให้คนดีมีกำลังใจเหมือนเดินตามรอยพ่อหลวงค่ะ รัชกาลที่ 9 ซึ่งท่านปิดทองหลังพระ แต่สำคัญที่สุดเนี่ยวันนี้ถือได้ว่าหลายท่านที่ถูกคัดเลือกมาเนี่ย ก็ขอแสดงความยินดีด้วย การที่เราทำดีต้องได้ดี และขอให้ทำดีต่อไปค่ะ เพราะความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง